ท้องผูก สัญญาณที่ถูกมองข้าม จุดเริ่มต้นสารพัดโรค ท้องผูกนั้นนำมาซึ่งโรคต่างๆ เช่น 1. มะเร็งลำไส้ใหญ่ ท้องผูกทำให้ลำไส้ไม่สะอาด เมื่ออุจจาระตกค้างอยู่ในลำไส้เป็นเวลานาน จะเกิดเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ซึ่งทำให้ลำไส้อักเสบและเป็นแผล และเสี่ยงต่อการเป็นเนื้องอกและมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ 2. โรคตับ ตับมีหน้าที่ขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย สารพิษเกิดจากอาการท้องผูกต้องใช้ตับขับออก ทำให้ตับทำงานหนักมากขึ้น เมื่อท้องผูกเป็นประจำ ส่งผลทำให้การขับพิษนั้นไม่เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้อาการท้องผูกยิ่งทำให้ผู้ป่วยโรคตับมีอาการหนักกว่าเดิม 3. โรคระบบหลอดเลือดและหัวใจ สำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือโรคหลอดเลือดสมอง การเบ่งอุจจาระแรงๆ จะเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อาจทำให้หัวใจกำเริบ ทำให้อาการต่างๆทรุดหนักได้ 4. โรคริดสีดวงทวาร เมื่อท้องผูกและต้องเบ่งอุจจาระด้วยความรุนแรง ทำให้ลำไส้ใหญ่ตรงปลายทวารโป่งพอง และทำให้เกิดโรคริดสีดวงได้ 5. โรคแก่ก่อนวัย กากอาหารที่บูดเน่าที่เกิดจากสารพิษตกค้างในลำไส้ เช่นสารแอมโมเนีย ไนโตรเจน อินโดมีเทน กำมะถัน เมื่อสารเหล่านี้ถูกดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกาย พร้อมกับน้ำในลำไส้ ทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อมเร็วขึ้น ผิวพรรณหยาบกร้านและแก่ก่อนวัย ดังนั้นควรสร้างนิสัยในการขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน โดยการทานผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์และกากอาหารมากขึ้น ดื่มน้ำมากขึ้น และออกกำลังกายเพื่อให้ลำไส้ใหญ่ทำงานได้ดียิ่งขึ้น